ตอนแรก ไล่แขนไล่แขนได้อยู่ตรงนี้คิดว่า เสร็จเองนะ
อาจารย์สุบินครับ เทรนเนอร์คู่ใจครับน่าจะ ลมน้องบิวนิดหน่อยครับ น้องบิวเราตอนหมดยกห้าเรายังมั่นใจอยู่ไหมว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ยกห้าได้ทั้งยกครับ
อืมและยกสี่อ่ะยกสี่
ยกสี่น่าจะเสียเปรียบ
น่าจะเสียเปรียบอยู่แล้วเราก็เราก็รู้รู้บนเวทีใช่ไหม ตลอดการชกนี่มันอึดอัดตรงไหนบ้างยกไหนบ้างครับ
นะครับ
ตลอดการชกเราอึดอัดตรงไหนบ้างน้อง
เข่า
เข่าเขาเขา
เปรียบ
อืม
แต่วงนอกก็ได้แข้งอยู่ครับ
อืม
ยกห้าได้ทั้งยกเลย
ข้องใจไหมน้อง
นิดหน่อย
ข้องใจนะก็แน่นอนแหละแพ้แพ้เบียดสูสีแบบนี้ก็อยากจะแก้มือไหมสักครั้งหนึ่ง
อยาก
พิน้ำหนักพิกัดไหนดีน้อง
ก็ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าน้องบิวนี่ปล่อยๆเท่าไหร่น้อง
ประมาณ ร้อยสามสิบแปด
อืมวันนี้เราชกเท่าไหร่ร้อยสามสิบหก
ประมาณร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดเราปล่อยๆมาชกกันนะ ถ้าเจอกันใหม่ร้อย
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าก็พร้อมตลอดขออีกสักครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เจอแม่เอ๋ครับลงมาจากเวที
ยัง
ยังไม่เจอนะโอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
นี่ครับหลังเกมของเจ้าน้องบิวนะฮะ น้องบิวเป็นไงบ้างโอ้โห มันเบียดกันทุกยกเลยนะ เราคิดว่าหมดยกห้านี่เรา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 ยังมั่นใจอยู่ไหม
ได้ได้ยกห้า
เออเพราะยกห้านี่เราถือว่าเราเราทำได้ทางยกนะ แต่ว่ากรรมการไม่ให้ผ่าน มีอาชีพอำนาจมีอาชีพหลายกำปั้นไหม
วงในสองสองหมื่นครับน่าจะไม่เอ๋ครับ
อ๋อจะได้เยอะนะโอ้น่าเสียดายมากถือว่าชกกันสนุก น่าจะมีภาคมาคู่นี้
ได้ครับ
นะ เออ
เป็นไงน้องวันนี้มันยากง่ายไงบ้างครับ บนเวที
มาแทนครับ
อ๋อรู้ตัวกี่วันครับน้อง
ก็ซ้อมผมซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อืมเขาทำร่างกายมาอยู่แต่ว่ามามาแทนกันทันหัน
หลังเกมนะ
เป็นไงเกมบนเวทีวันนี้มันแตกต่างกับไฟท์ที่แล้วยังไงครับ
แตกต่างเยอะครับ ไม่ค่อยบูเท่าไหร่ครับ
ตรงไหนบ้าง อืม
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ฝากแฟนคลับติดตามเราหน่อย
ก็ไฟต์นี้ขอโทษทุกคนครับไฟต์หน้าจะดีกว่านี้ครับ
โอเคครับผมน้องใจไป
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม